สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องสาวยโสเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮ็ดอันนี้ค่ะเฮ็ด แจ่วแจ่วหมูสับก็สิมีวัตถุดิบเราสิมี เอ่อ ใบมะกรูดใบมะกรูดซอยซอยแล้วก็เอาไปทอด อันนี้ทอดก่อนแล้วก็เอ้หอมเจียวเราก็ซอยซอยแล้วก็ไปเจียว พริกพริกป่นพริกขั่วนะคะขั่วเราตำ ตำตำตำ ให้ละเอียด ส่วนอันนี้กระเทียมตำให้ละเอียด อันนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่าเจียวค่ะ เอาไปเจียวตอนทุกอย่าง ผสมกันแล้ว แล้วค่อยเอากระเทียมเจียวแล้วจั่งเอาไปผัด อันนี้จะเป็นข่าค่ะข่าเจียว อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม เอ้ย ตะไคร้ตะไคร้เจียว แล้วก็สิเป็นหมูหมูสับหมูสับ อันนี้ซื้อมาสี่ขีด หมูมื้อนี้งามงามสีสวย นะคะ แล้วตอนตอนผัดเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะ อันนี้เฮ็ดอันนี้ วัตถุดิบทั้งหมดก่อนเฮ็ด ทุกอย่าง แต่ต่อไปก็เอาไปตำร่วมกันก่อนค่ะเขาเอาไปผัด เดี๋ยวเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะคะ อันดับแรกใส่ อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมด อันนี้อันดับแรกใส่ ตะไคร้ตะไคร้เจียว เจียวเรียบร้อย ตะไคร้เจียวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ตำ โขลกให้ละเอียดก่อน เดี๋ยวมานั่งนี่ก่อน อันนี้โขลกกระเทียมเจียว เอ้ย ข่าเจียวให้มัน ละเอียด พอละเอียดเสร็จ ไปก็จะเป็น ข่า เมื่อกี้ใส่กระเมื่อกี้ใส่ตะไคร้เจียวเนาะ ต่อไปก็จะเป็นข่า
ทำอะไรอยู่
ใส่ข่า ก็พอให้ละเอียดปุ๊บ ก็จะเป็น หอมเจียว เป็นหอมเจียว ใส่หลายๆจังหอมจังแซ่บ อันนี้ทำกินเองนะคะ ไม่ได้ทำขาย ใส่ ใส่หอมเจียวหลายๆก็สิหอม
ทำไมอ้อมปวดฟันอะ
แป๊บนึงนะคะ แป๊บ พอใส่อันนี้เสร็จ โขลกให้เข้ากันเสร็จ อ่า แล้วก็ ใบมะกรูดเจียวเหมือนกัน อันนี้เราจะไม่ลอยหน้าเราตำใส่รวมกันหมดเลย ก็จะหอม ตำให้เข้ากัน พอมันเข้ากันเสร็จ พริก พริกคั่วเอง แล้วก็ตำมาใส่
อืม
ก็ใส่พริกเสร็จ อ่า พริกเข้ากันแล้วนะ ใส่หมูสับอันนี้สี่ขีด หมูสับลงไป ตำให้เข้ากันเลยทีนี้ เครื่องกับหมู ตอนนี้มันก็จะตำยากหน่อย เพราะ โอ้
ของสำหรับหนูหนูไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อืม
ยิ่งพูดยิ่งปวดฟัน
เอาแล้ว ลูกหลาน ลูกหลาน เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลาน หลานก็ปวดฟัน รอแป๊บนึงนะคะ ผสมนี้ให้เข้ากันเสร็จ ตำหมูตำอะไรให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็เอาไปผัดอีกทีหนึ่ง ผัดเครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไร มีแค่เกลือ แล้วก็ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง น้ำตาล แค่นั้นค่ะ แซ่บ นี่ก็จะเข้ากันดีแล้วนะ เริ่มจะเข้ากันดีแล้วนะคะ อืม วันนี้หมูสวย โอเค เดี๋ยวเราไปผัดเลยนะคะ เดี๋ยวไปผัดอีกทีนึง นี่ นี่จะเป็นขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ ผัด อันนี้ก็จะใส่กระเทียม กระเทียมที่เราตำไว้แล้ว เอามาเจียวก่อน ก่อนที่เราจะเอาหมูลงมาผัด เจียวกระเทียมให้หอมหอมให้หอมก่อน ล็อกไปก่อน กดแล้วนะ อันนี้น้ำมันเริ่มเหลืองแล้วนะ พอน้ำมันเริ่มเหลืองปุ๊บ เราก็จะเอาหมูที่โขลกไว้ มาผัด สูตรนี้จะไม่ใส่มะขามเปียกนะคะ สูตรทำกินเอง อยากอยากกินรสนี้ อยากกินรสนี้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดตามไผ เฮ็ดสูตรเจ้าของ สูตรเจ้าของอยากกินอยากกิน นี่ก็จะใส่ ถั่ว แล้วก็จะใส่น้ำตาล รสดีรสดีแม่ไปไหน แล้วก็ใส่รสดี ผัดให้มันสุกผัดหมูให้สุก ขอใส่ อันนี้อีกหน่อย นี่ผัดให้มันสุกแล้วก็ชิมได้เลย ลอง โอ้ยไม่สวยเลยบัน โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นดำๆหน่อย หน้าตาเหมือนจะไม่ไม่น่ากินแต่ว่าอร่อยมาก เพราะเครื่องเทศเยอะ สมุนไพรเยอะ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ